เออ เออ ดินงามครับพี่น้องครับ น้องปังปอนน้องเฟรม โอม
ผมผมดู อันนี้อยู่ครับ ผมอยากเข้าไปดูเลยวันนี้ เดี๋ยวผู้ใดครับ เยี่ยคันโคตรใหญ่ เห็นใกล้ๆอ่ะ อย่าแม่
ทำถนนก่อนครับพี่น้อง
นี่นี่ผมครับ พ้นพ้น
โชเฟอร์
พ้น น้องจุดแบกหักอ่ะพ้นไอ้พ้น
จ่ายเที่ยวก่อน
ฟังหลงมัดเลย ย่างย่างที่ดีเลย ใกล้บ้าน
เย้
จุดเลยไหมของบอล
มาพร้อมครับเครื่องจักรหนัก เจ้าโกปิโก้
โอ้ยโอ้ยไปนะ ยิงยิง เอาเลยเร็วเร็ว
หรือว่ามาร์คเทนเนี่ยพี่น้องครับ รถยอดขายดีในประเทศไทย ราคาก็อัพไปที่ สี่ล้านปลายนะพี่น้องครับ
ไปเร็ว
ขับเคลื่อนด้วยโชเฟอร์นะฮะหนุ่มสุรินทร์ วาจังสัน ต้องทำถนนให้รถวิ่งก่อนพี่น้องครับหลังจากนั้นก็ทำสะพาน งบอยู่ประมาณที่หกล้านกว่านะพี่น้องแต่ป้ายไม่เห็นแล้ว ไม่รู้ป้ายหายไปไหนแต่ว่า หลายเดือนที่แล้วนะบาวัดมา ถ่ายทำแผนงานนะครับ ของอบต.ตำบลศรีวิไลครับ งานนี้ บ่าวแมทพาเพลินครับ มาถ่ายทำนะครับ ดูการ ทำถนนให้รถวิ่งก่อนวางท่อ ท่อใหญ่กันทีเดียว รอก่อนครับกระบะ ก็ทำงานยากนิดนึงพี่น้อง มีรถเข้ามีรถออกรถสวนเลนกันก็ต้องต้องรอ อย่าโยนลงน้ำเด้อมันบ่แตกดิ มันบ่แตกก็โยนลงน้ำ
เดี๋ยวมันก็มาไกล
ไอ้มันสิมาเอาของกองดินกองนี่ หลบรถก่อนเร็ว อู้เข่างามครับพี่น้องครับผม ลมค่อนข้างแรงพี่น้อง หลบรถก่อน มาเลยครับ พระ ผ่านเลยผ่านเลย บอกไปยืนโบกรถเนาะ ทีมงานเฮาไหม เออนั่นแหละใส่ไปทำท่าโบกกันอ่ะ
เอามา
<laughs>
เอา มามามา
นั่นแหละยกสูงสูง ยกยกธงขาวเอ้ยขึ้นยกธงอย่างยกธงเขียว
ไปยกต้องเขียว
เออ
โอ้ งานอะไรโอ้ ได้
พงจีห้าฟัน บูแมนเสริมแผ่นเหล็กพิเศษครับ เอช เค สองร้อยไปแท็กแปดสิบเซน เดี๋ยว รอบดีครับพี่น้อง ราคาสี่ล้าน
ไงที่สุดบ่ครับ
แมน รถคันนี้อยู่ประมาณสี่ล้านกว่า
ครับ
เออ
สี่ล้าน
นี่
วาอยู่นอกจากคือไงแบบ
มันเป็นบุงกีไงเด้ หาเขียว
มีรุ่นไงคนนี้บ่ครับ
มี รุ่นใหญ่เขาบ่ใครใส่กัน มันมันเสียค่าการเดินทางหลาย ลดน้ำหนักหลาย เพราะว่า ถ้าโดนปรับมากก็หลายหมื่นแหละ เกินน้ำหนักเกิน มันทุกแม่ เฮ็ดงานเร็วเด้อ อืม
แป๊บแป๊บเดียว
ข้าวเดียวเบิด คุณไปยืนให้พี่น้องเบิ่ง สี่ไปเลยเฮ็ดอีหยังครับเนี่ย
ยังพ่อครับทำงานครับ
ทำงานเฮ็ดหยังวะ
นี่สะพานครับ
สะพาน
ครับ
บ่าวเฟมหน้าหน้าอยู่ไสบ่าวเฟม
ฮะ
หน้าอยู่ไสเนี่ย
หน้าอยู่บ้านน้องไฟครับ
ทางไปหนองไผ่
ครับ
อ๋อบ่เกี่ยวของทั้งนี้ตัวสั่น
ว่า
<laughs>
มาเบิ่งเขาเฮ็ดสะพานครับ
อ๋อมาเบิ่งเฮ็ดสะพานอืม เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องหน้าอยู่ฟังทั้งพี่ ฟังฟังทั้งนี้เป็นตำบลหยังเนี่ย
ตำบลโนนสวรรค์
โน่นสวรรค์
เอ้ยอัน พุ่มสวรรค์ครับ
พ้มสวรรค์นี่พี่น้องฟังดิพ้มสวรรค์เขตโพนทองบ่ จังหวัดใด
จังจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดพี่น้อง
คุณจังหวัดเอ้ยคุณอำเภอเสลภูมิครับ
เออฟังพุ่นอำเภอเส มองมองเขานั่งกินข้าวกันเนาะ
ครับ
<laughs> แสบบ่ลาบงัว
เสียบแห้งครับสุดยอด
โอ้พอเฟรมมาสุดยอด
คุณว้าว
ทีมงานบ่าวมัดพาเพลินหนึ่งครับมือนี่วันเสาร์เด้อพี่น้องครับ ใกล้ใกล้สิออกพรรษาแล้ว
ถนน แนว
นี่ครับบ่าวโอม เสียเลยเบิดเลยมัน โอ้พี่น้องเฮาพี่น้องเฮาสวัสดีครับ คน ระวังรถน้ำแน่ล่ะ <laughs> เว้ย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 กันลงไปด้านบน <laughs> หน้าคนอยู่ทางพุ่น
ว่าเขาไปพุ่นครับได้ลบรถ
บอก ล้มรถสบายคือพอไปรถโอ้รถใหญ่มาก โอ้มันเห็นรถ ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับใกล้สิได้เที่ยวแล้ว อ่า สายเลี่ยงเมืองนะครับพี่น้องครับ เอาดินใส่ หยอกหยอกพี่น้องครับ ที่ถมดินก็คือทำถนนให้รถวิ่งนะครับ หลังจากนั้นทางนี้ก็จะทำสะพานไป ทำสะพานคว่ำ บรรยากาศพี่น้องครับ ลมว่อยๆ
บังบอลเหรอ
เบิ่ง เอาโบก
เข้ามา
โบกมือให้เพิ่นมานะ โอ้รถดินตัวนั้น อีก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  เอาดันเลยป้าบ้าเนี่ย อืม โอ้ นี่ จักขั้นจังสิได้ซ้ำเที่ยวสิบล้อนะครับ
นะ
สามขั้นบ่
สามหนึ่งแล้ว
สามขั้นจังสิได้ซ้ำสิบล้อขั้นหนึ่ง มันทาง
ทีแรกว่าจะเอารถบริษัทมา
เอ่อทางตำบลเป็นบ่อยแล่นเนาะ ก็ทั่วประเทศแหละ มามาครับรถเก๋งมือเขามาเฮ็ดงานกับมาไล่หลายที่รถก็ได้ เออ ใจเย็นๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็สิได้ใส่แบบสะดวกสบายแล้ว เอาเอา ผลครับผล โอ้หวัดดีหวัดดี
ครับ
หวัดดีครับผู้บ่าวน้อย
มามันพ่ออ้วนครับ
โอ้ยเมียนเมียนเมียน
น้ำแน่บอก
อืม
เอฟซีครับติดตามครับ
เอฟเอฟซีขอบใจหลายๆ
ครับ
สิไปใส่กันเนี่ย
ไปซื้อของครับ
เออซื้อของเบิ่งรถเบิ่งล่าเนี่ยหลอกยังหลาย
ครับ
ไป เอฟซีบ่าวมัดผ้าเพื่อน
มันไงเนี่ย
อืม
เรียนพอยังกัน
อืม
โอ้โหยังตัวน้อยแต่ว่า
พอ <laughs>
เฮ้ยลูกไส้หน้าลูกไส้หน้าเป้าโสไง
เออ
ไงซ้ำโตอยู่บ้าน
ทีมงานเบามาถึงนะ
เดี๋ยว นั่งกระโปรง วัด
เบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ คนยูทูบมาอีกแล้วผู้หนึ่งครับ เป็นงานเชื่อมถนนนะครับ ให้รถวิ่งก่อน ทำสะพานทีหลังครับ ทีมงานหกล้อครับพี่น้องครับมาจากสุรินทร์เด้อพี่น้องครับ พี่น้องเขา สิบล้อคันแรงๆครับพี่น้องครับหกล้อครับ โอ้โชเฟอร์ก็ รถแมคโครนะครับแจก เที่ยวน้ำนะพี่น้องครับ เอาลูกมานั่มบ่ครับ เอาลูกมานั่มตัวนี่แม่ พี่น้องครับ มันลาดชันเลยพี่น้องครับ ถอยรถระมัดระวังครับ แต่ว่าบ่มีน้ำฝนแล้วพี่น้องครับมีแต่ลมแห้งๆ ก็ทำงานแบบ ง่ายขึ้นนะพี่น้องครับ ดินแห้งแล้วครับพี่น้อง เอา มาเรื่อยๆครับ โชเฟอร์แล้วปะครับนี่รอบบ่ายแล้วปะหรือว่ามือนี่ทั้งมือ
มือสองมือ
บ่มองนี่ไหม นี่ไหม ผมนี่
แล้วอยู่
มือนี่แล้วแม่นบ่ จะเอาดินมาอัดตรงนี้พี่น้อง แล้วก็ให้รถวิ่งไปก่อน หลังจากนั้นตรงที่น้ำไหลก็จะเป็นสะพานใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นสะพานเด้อพี่น้องครับ โอ้น้องคนนั้นก็ YouTube ด้วยนั่น นั่นคือโทรศัพท์
แม่นบ่
นั่นมันรีวิวอยู่นั่น มันก็เฮ็ดช่องเหมือนกัน แรงบ่แรงครับพี่น้อง นี่ <laughs> เอ้ยคุณคุณนะผู้ใด ฮะถอยมา ย่านอยู่ที่รถลม
แล้วครับ
เออครับ มาแต่ทางไหนครับเนี่ย
เกียรติครับเกียรติ
ที่เสียดที่เสียดรถร่วมเหรอครับ
ครับผม
ร่วมแล่นน้ำกันเอาแล้วเลี้ยวไปไว้ครับ เออ พี่ครับมองเป็นสไลด์ลงไป โอ้ เดี๋ยว เออ โอ้คักคักคัก นี่ครับ
เขา
เออ นี่ ประมาณบ่ายโมงครับพี่น้องก็เต็มแล้วครับ ระวังรถเด้อ อย่าฝ่าแล่นสวนทางรถทำงานเด้อบัด ถ้ารถทำงานอย่าฝ่าแล่นมา อันตรายนะครับ
เอ้ยเอ้ยอะไรยื่นออกมาวะล่ะ เอามามามา
โอ้ทีมงานเฮานี่เอง อืม
เฮ้ย
วันเสาร์พี่น้องครับมื้อนี้
นี่นั่นดิ
พากันมาเปิดหูเปิดตา
มามาปีเตอร์เหรอครับ
เดี๋ยว ว่าปิดเทอมแล้วเถอะเออ
เอาลงไปไหน ลองลงไปดูสิโอเคอย่าท้าแล้วกัน
เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องพุ่นไปแล้ว
จระเข้
โอ้ผักขี้เหล็กคืองามเนี่ยนะ
อาลิเกเจอไว้นะมาเจอพ่อลูกพ่อ
นี่แหละต้ม
มาลูกพ่อ
สักสองน้ำเครื่องพี่น้องครับหลังจากนั้นก็หาเจ็บยานางมา ขันใส่ สื่อหนังงัวมานะครับจีไฟดีๆ แจงใส่โอ้แซ่บ
มาอีกครั้งอ่ะ
ครับผม อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับพี่น้องครับ ฝากกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งรถเห็ดงานนะครับ เห็ดสะพาน ชลประทานตำบลศรีวิไลอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม โอ้ ลมดีครับเย็นดี
ตกปลากัน
อย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม